สวัสดีครับเลขดับหวยเด็ดแนวทางการหาเลขดับคัดเลขเด่นโดยใช้สถิติทางคณิตศาสตร์ในการหาเลขสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับแบ่งปันสูตรเลขดับหลักหน่วยบนนะครับสูตรที่แปดนะครับเป็นแค่แนวทางเท่านั้นนะครับโดยใช้หลักทางคณิตศาสตร์นะครับผมนะแนวทางย้อนหลังสิบงวดดูไปพร้อมกันนะครับทำไปพร้อมกันเลยนะครับผมแล้วก็สูตรก็คือร้อยบวกร้อยร้อยบวกร้อยนะครับผมนะสามสิบธันวาสามสามเป็นหกได้หกเป็นเลขดับหกหกสองแปดหลักหน่วยเป็นเลขแปดเลขดับเป็นเลขหกหกดับหกไม่มานะครับสิบเจ็ดมกรานะครับผมหกหกสิบสองได้สองเป็นเลขดับหกสามเก้าห้าหลักหน่วยเป็นเลขห้าเลขดับเป็นเลขสอง สองดับสองไม่มานะครับหนึ่งกุมภาครับสามสามเป็นหกได้หกเป็นเลขดับหกสามศูนย์เจ็ดหลักหน่วยเป็นเลขเจ็ดเลขดับเป็นเลขหก หกดับหกไม่มานะครับผมวันที่สิบหกกุมภาครับผมสามสามเป็นหกได้หกเป็นเลขดับหกศูนย์สามหลักหน่วยเป็นเลขสามเลขดับเป็นเลขหก หกดับหกไม่มาหนึ่งมีนาครับผมหก หกเป็นสิบสองได้สองเป็นเลขดับหกห้าสามแปดหลักหน่วยเป็นเลขแปดเลขดับเป็นเลขสอง สองดับสองไม่มานะครับสิบหกมีนาครับผมห้าห้าเป็นสิบได้ศูนย์เป็นเลขดับหกสี่สองสองหลักหน่วยเป็นเลขสองเลขดับเป็นเลขศูนย์ ศูนย์ดับศูนย์ไม่มานะครับผมและก็วันที่หนึ่งเมษาสี่สี่เป็นแปดได้แปดเป็นเลขดับหกสองเจ็ดศูนย์หลักหน่วยเป็นเลขศูนย์เลขดับเป็นเลขแปด แปดดับแปดไม่มาสิบหกเมษาครับสอง สองเป็นสี่ได้สี่เป็นเลขดับหกเจ็ดแปดเจ็ดหลักหน่วยเป็นเลขเจ็ดเลขดับเป็นเลขสอง สองดับสองไม่มานะครับแล้วก็สองพฤษภาครับเจ็ด เจ็ดเป็นสิบสี่ได้สี่เป็นเลขดับหกสองเจ็ดสองหลักหน่วยเป็นเลขสองเลขดับเป็นเลขสี่ สี่ดับสี่ไม่มาแล้วก็สิบหกพฤษภาครับสอง สองเป็นสี่ได้สี่เป็นเลขดับนะครับเป็นแค่แนวทางเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเลขดับหวยเด็ดสำหรับวันนี้คลิปนี้สวัสดีครับ